สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ทั้งอาเซียนเลยนะครับ หลังจากที่ได้รู้ว่าทาง AVC ซึ่งนำโดยทีมงานจากไทยนะครับ ได้ส่งเรื่องขอตรวจเพศตู้เย็นมาแล้ว 2 ครั้ง และกำลังจะส่งเรื่องให้ FIVB ได้พิจารณาเป็นครั้งที่ 3 โดยล่าสุดครับ เรืออากาศโทชาญฤทธิ์ วงษ์ประเสริฐ หรือว่าครูติ๋มนะฮะ รองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ ของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย หรือว่า AVC นะครับ ได้ให้สัมภาษณ์ในกรณีขอตรวจเพศตู้เย็นว่า เรื่องนี้มันเกี่ยวกับโอลิมปิกสากล เพราะทางโอลิมปิกสากลตอนนี้เขาให้ทุกสหพันธ์กีฬายอมรับในเรื่องของเพศ โดยให้ดูจากใบเกิดหรือว่าใบสูติบัตรของแต่ละประเทศ ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียไม่ได้สบายใจ เราให้ฝ่ายแพทย์ของสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชีย ซึ่งนำโดยคุณหมอเรืองศักดิ์ที่เป็นประธาน ส่งเรื่องไปหารือกับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือว่า FIVB ส่งมาแล้ว 2 ครั้งนะครับ ทางสหพันธ์หรือว่าทาง FIVB เนี่ยยังยืนยันว่าเราต้องเคารพในเรื่องสิทธิส่วนบุคคล ตามที่โอลิมปิกสากลยึดอยู่ ซึ่งผมคิดว่าในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าก็คงมีเรื่องส่งไปอีก เพราะว่าจากผลการแข่งขันที่ฟิลิปปินส์ในรายการ FIVB Challenger Cup ที่เป็นรอบคัดเลือกจะไปเล่น VNL ปีหน้า มันยังเหมือนเดิม เพราะว่าจริงๆแล้วคือเหมือนกับว่าพวกเขาหมายถึงประเทศที่มีปัญหานะครับ คิดว่ามีประสิทธิภาพเกินกว่าปกติ เพราะว่าคนเดียวใน 1 แมตช์4เซต คนเดียวทำไปถึง 35 คะแนน ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ธรรมดา แล้วก็ทางฝ่ายจัดการแข่งขันสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชีย เราเพิ่งเสร็จสิ้นชิงแชมป์อายุไม่เกิน 20 ปีที่จีน ที่เจียงเหมินเมื่อ 2 วันที่แล้ว ฝ่ายจัดการแข่งขันสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียก็ทำเรื่องเสนอเหมือนกัน ว่าถ้ามันน่าสงสัย มันก็ควรจะต้องดำเนินการได้ ซึ่งการตรวจมันทำได้หลายทาง อย่างไรก็ตามแต่ เราก็ยังต้องฟังทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ต้องฟังทางโอลิมปิกสากล ตอนนี้มันไม่ใช่คนเดียวแล้ว ก็ยังมีอีก2คน แล้วตอนนี้ทั้งที่ประเทศเก่าและยังมีประเทศใหม่ด้วย เพราะตอนรุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปีที่นครปฐมเราก็เจออีก1คน ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูผล ไม่ใช่ว่าทางฝ่ายจัดการแข่งขันของสหพันธ์ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่แค่เอเชียแล้วตอนนี้ทางยุโรปเองก็คงไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับที่ผมพยายามที่จะอ่านให้เร็วนิดนึงเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ สรุปใจความก็คือที่ผ่านมานะครับทาง AVC เนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องของเพศนักกีฬาที่เข้าข่ายต้องสงสัยนะครับแต่ทาง AVC เนี่ยไม่มีอำนาจตรวจสอบด้วยตัวเอง จะต้องได้รับความเห็นชอบจากทาง FIVB หรือว่าทางโอลิมปิกสากลหรือก็คือ IOC นะครับซึ่งที่ผ่านมาทาง AVC เนี่ยเคยส่งเรื่องไปแล้ว 2 ครั้ง ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลใหม่นะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกรณีของตู้เย็นคนเดียว 2 ครั้งเลยหรือเปล่านะครับ ซึ่งทาง FIVB ตอนนี้นะฮะยังยืนยันว่าต้องเคารพในสิทธิส่วนบุคคล โดยให้ยึดใบเกิดนะฮะตามแต่ละประเทศ ถ้า FIVB ว่าอย่างนี้แล้วทาง IOC ว่าไงนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยทาง IOC ยังไม่มีความเห็นเรื่องนี้โดยตรงนะฮะแต่ถ้าดูจากประวัติที่ผ่านมานะครับอย่างในเคสของเคสเตอร์ซาเมนยาแชมป์โลกวิ่ง 800 เมตรหญิงชาวแอฟริกาใต้ ผมคิดว่าทาง IOC เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาสนใจเรื่องของตู้เย็นแบบจริงจังนะครับอาจใช้กรณีของซาเมนยาเนี่ยเป็นเกณฑ์ ซึ่งซาเมนยานะครับก็เคยโดนสงสัยว่าเป็นผู้ชาย และโดนสมาคมกรีฑาโลกนะฮะเข้าตรวจสอบ ในตอนแรกเนี่ยสมาคมกรีฑาโลกสั่งแบนอามันยาในปี 2015 เพราะมีปริมาณฮอร์โมนเพศชาย หรือว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยเกินกว่าของเพศหญิง แต่ว่าคำร้องนี้นะครับถูกศาลโลกเนี่ยสั่งให้ยกเลิก เพราะว่าไม่มีงานวิจัยมารับรอง จากนั้นครับทางสมาคมกรีฑาโลกเนี่ยได้ออกทุนให้มีการวิจัย แล้วทีนี้พอยื่นฟ้องใหม่นะครับในปี 2018 เนี่ยศาลโลกก็ไม่สามารถถอนคำสั่งแบนได้นะครับทำให้ซาเมนยาเนี่ยถูกห้ามในการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่โตเกียว ถามว่าแล้วทำไมถึงยุ่งยากในเรื่องขอตรวจเพศนะครับทำไมไม่จับตรวจแก้ผ้าไปซะเลยคำถามนี้มีคำตอบครับ ในประวัติศาสตร์วงการกีฬานะฮะมีการจับตรวจเพศ โดยให้ถอดเสื้อผ้าตรวจเพศมาแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี 1964 ในปีนั้นนะครับ นักกรีฑาชาวโปแลนด์ที่มีชื่อว่าเอวาโคบูคอฟกาคว้าเหรียญทองจากการวิ่ง4คูณร้อยเลยโดนทางคณะกรรมการผู้จัดนะครับ จับแก้ผ้าตรวจเพศ จากคำประท้วงของประเทศต่างๆนะครับ ปรากฏว่าในครั้งนั้นเธอตรวจผ่าน แต่หลังจากนั้นครับทางสมาคมกรีฑาโลกเนี่ยได้มีการเปลี่ยนวิธีตรวจเพศใหม่ โดยใช้วิธีตรวจโครโมโซม ซึ่งถ้าเราอ้างอิงจากวิธีตรวจเพศของสมาคมกรีฑาโลกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของ IOC กรณีถ้า FIVB ต้องจับตรวจเพศบุคคลที่น่าสงสัยนะครับ ผมเดาว่าก็น่าจะต้องใช้วิธีตรวจฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนแทน ย้อนกลับไปในปี 1998 ครับ เมื่อครั้งตอนที่ไทยเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดเอเชียนเกมครั้งที่ 13 จากคำแถลงของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ ไทยเราเนี่ยได้มีการตั้งทีมตรวจเพศนักกีฬา ซึ่งมันเป็นไปตามกฎของสภาโอลิมปิกเอเชียนะครับ โดยทางคณะแพทย์ของไทยเนี่ยใช้วิธีตรวจยีน SRY ซึ่งวิธีนี้นะฮะถูกนำมาใช้ครั้งแรกตอนโอลิมปิกเกมที่บาร์เซโลนาในปี 1992 ซึ่งถ้าหากคณะแพทย์ของไทยเรานะครับพบว่ามีใครผิดปกติ หมายถึงในตอนเอเชียนเกมครั้งที่ 13 นะครับ ก็จะส่งเรื่องไปให้ทางสภาโอลิมปิกเอเชียได้พิจารณาต่อไป สรุปก็คือทาง AVC นะครับจริงๆแล้วไม่ได้นิ่งนอนใจ เคยส่งเรื่องขอตรวจเพศไปแล้ว 2 ครั้ง และทางโอลิมปิกสากลหรือว่าทาง IOC นะครับมีการตรวจเพศนักกีฬาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการตรวจแบบใช้ยีน หรือว่าการตรวจแบบเทสโทสเตอโรน เหมือนกับที่สมาคมกรีฑาโลกได้ทำนะฮะ ฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือแค่ทาง FIVB เจ้าเดียวครับ ว่าจะเปลี่ยนใจให้ตรวจเมื่อไหร่ เพราะถ้าทาง IOC สนใจประเด็นนี้จริงๆนะครับเขาก็น่าจะอนุญาตให้ตรวจเหมือนกัน เพราะถ้าเราอ้างอิงจากคำพูดของครูติ๋มชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐนะครับ แกบอกว่าไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้าเนี่ยทาง AVC นะครับจะส่งเรื่องไปให้ทาง FIVB ได้พิจารณาเป็นครั้งที่ 3 เพราะว่าจากคำพูดของครูติ๋มนะฮะตอนนี้ไม่ใช่แค่ตู้เย็นแค่คนเดียวนะครับที่มีเรื่องให้ต้องส่ง แกยังบอกว่าในรุ่น U20 ที่จีนก็มีคนหนึ่งที่ผิดปกติ คือถึงแกจะไม่ได้พูดชื่อมาตรงๆนะฮะแต่เราเนี่ยก็น่าจะพอเดากันได้นะครับว่าคนนั้นก็คือดังที่ฮองของเวียดนามนั่นเอง และแกยังบอกอีกว่ายังมีอีกคนนึงในรุ่น U18 นะครับที่มาแข่งที่นครปฐมจากประเทศเดิมที่เคยมีประเด็น ซึ่งผมคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยก็คือซานติของอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งตอนนี้แรงหนุนให้ทาง AVC ส่งเรื่องเนี่ยก็น่าจะมีหลายประเทศเลย อย่างเช่นคาซัคสถานที่เปิดหน้าชกทั้งตู้เย็นและดังที่ฮองไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีฟิลิปปินส์ที่เจอตู้เย็นตบจนอดลุ้นไป VNL นะครับ แล้วก็ยังมีไต้หวัน ซึ่งในรุ่น U20 เนี่ยแพ้ให้กับเวียดนามนะฮะที่มีดังที่ฮอง อันนี้คือที่ผมเดานะครับ ผมคิดว่าประเทศที่คัดค้านไม่ให้ตรวจสอบเนี่ยไม่น่าจะมี ยกเว้นเวียดนามจะคัดค้านเองนะครับ ฉะนั้นประเทศที่สนับสนุนเนี่ยมันเลยจะมีเยอะกว่า ซึ่งเรื่องที่ครูติ๋มออกมาพูดนะครับในเรื่องของการขอตรวจเพศตู้เย็นเนี่ยทางสื่ออินโดเองก็เอาไปลงข่าวครับ อย่างสื่อ Sport Center เนี่ยก็ได้มีลงข่าวเรื่องนี้นะฮะ เพียงแต่ว่าในข่าวนี้มันไม่มีคอมเมนต์ มาที่สื่อของฟิลิปปินส์กันบ้างครับ สื่ออย่าง Volley Trails นะครับก็ลงข่าวเรื่องนี้ ซึ่งในสื่อนี้นะฮะพอจะมีคอมเมนต์อยู่บ้าง เดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะครับ ว่าชาวฟิลิปปินส์เนี่ยเขาคิดเห็นเรื่องนี้กันยังไง คอมเมนต์แรกบอกว่า ดูเหมือนเขาจะเป็นภัยคุกคามต่อไทย แม้หลายคนจะพูดว่าสิ่งนี้ก็เหมือนแม่สามี วงเล็บ แม่สามีที่ชอบเข้าข้างผู้ชาย ซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นกับตู้เย็นเช่นกัน วงเล็บถ้าเขาเป็นเกย์ในกรณีนี้เขาต้องเลือกว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกเขาควรกังวล อ่ะก็คือถูกแล้วนะครับที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับกฎ IOC ข้อนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของข้อบกพร่องทางกฎหมาย เห็นได้ชัดว่าฉันสามารถเล่นกีฬาสำหรับผู้หญิงได้ หากฉันปลอมแปลงเพศในทะเบียนราษฎร์ฉันก็เข้าร่วมกีฬาของสตรีได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ บิทเวียน คือมนุษย์เวอร์ชันออ p ติมัสไพรม์องคชาตของเขาหดระหว่างการแข่งขันกับผู้หญิง แล้วงอกออกมาใหม่ในช่วงนอกฤดูกาล คอมเมนต์ต่อมาครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาโค้ชโรเจอร์ได้ออกมาบอกเรื่องเพศของแมงกะแนงว่าเขาเป็นผู้ชายมันเป็นเรื่องจริง บางทีกรณีของบิดเทวียนอาจเป็นเช่นนั้นจริง แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับการคว้าแชมป์ในทัวร์นาเมนต์ที่แล้ว ถูกปรับแพ้หรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมา ฮ่าฮ่าขออภัย เพศของน้องสาวนั้นน่าสงสัยจริงๆ ดูเหมือนเธอจะแข็งแกร่งกว่าผู้ชายซะอีก อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวฟิลิปปินส์นะครับ ข้ามมาที่สื่อของเวียดนามครับ สื่อของเวียดนามเนี่ยยังไม่มีการเล่นข่าวนี้ มีแค่แฟนเพจวอลเลย์บอลเวียดนามนะฮะ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างในคอมเมนต์เอามาให้ได้ฟังกันนะฮะว่าชาวเวียดนามเนี่ยคิดเห็นกันยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ถ้าผู้ชายคนนี้พูดแบบนั้นให้ลองมองอีกครั้ง แล้วไปเยี่ยมชมทีมของคุณดู มีผู้เล่นไทยที่หน้าตาคล้ายผู้ชายเหมือนกัน แต่ไม่มีใครพูดอะไร คอมเมนต์ต่อมาครับ เพศของนักกีฬาจะถูกตรวจสอบในประเทศ ไม่ใช่การแข่งขันจากต่างประเทศ นักกีฬาที่เข้าร่วมทุกคนจะต้องมีเอกสารที่ถูกต้อง แล้วก็มีคนมาต่อความเห็นนะโดยบอกว่าประเทศไทยมีการเปลี่ยนเพศวุ่นวายและมีการเมืองเหมือนโจ๊กหมู เขาเลยคิดว่าทุกประเทศก็เป็นเช่นนั้น อีกคนเลยเข้ามาพิมพ์ต่อว่า เป็นไปได้ไหมที่คนข้ามเพศในไทยสามารถเปลี่ยนเพศในบัตรประชาชนได้ ฉันเพิ่งเห็นผู้หญิงบางคนบอกเป็นนายว่าจะไปตรวจ NVQS ในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ คนอ่อนแอมักจะไม่เคยยอมรับความสามารถของผู้อื่นเสมอ มองเพียงแค่ความสงสัยและอิจฉาริษยาเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมา หากมีคำถามใดๆ เพียงแค่ปลดกางเกงของคุณให้พวกเขาเห็น แล้วฝังหน้าพวกเขาไว้ในกีของเธอ คอมเมนต์ต่อมา ของไทยตรวจสอบแล้วหรือยัง คอมเมนต์ต่อมา สูติบัตรเป็นเอกสารที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลตระหนักดีว่าไม่มีใครมีสิทธิ์ละเมิดร่างกายของบุคคลอื่น ดังนั้นจงจำไว้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เสรี และเวียดนามเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ที่เคารพสิทธิของมนุษย์ มันเป็นไปได้เหรอที่ประเทศเสรีส่งเสริมการละเมิดสิทธิมนุษยชน คอมเมนต์ต่อมา ทองไม่กลัวไฟ แต่เราควรระวังคนที่น่ารังเกียจไร้ยางอายเหล่านี้ด้วย เป็นเรื่องผิดศีลธรรมที่จะสงสัยอย่างเปิดเผยต่อเพื่อนมนุษย์ บิดตัวเองเก่งเสมอ แข็งแกร่งและยืดหยุ่น คอมเมนต์ต่อมา ไทยกลัวเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมานะครับ เขาเข้ามาโพสต์วิดีโอนี้แล้วให้คำอธิบายว่า นี่คือข้อความที่ FIVB ส่งหา AVC ผมขอยกคอมเมนต์ของชาวเวียดนามประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็คือเพจวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยมันเป็นแหล่งรวมคนที่เชื่ออย่างสนิทใจนะฮะว่าตู้เย็นกับดังที่ฮองเนี่ยเป็นผู้หญิง ฉะนั้นการที่พวกเขารู้ข่าวนี้นะครับ พวกเขาเนี่ยก็ของขึ้นเป็นธรรมดา แต่ถ้าหากใครดูคลิปของผมหลายคลิปที่ผ่านมานะครับ จะเห็นได้ว่าชาวเวียดนามโดยปกติแล้ว พวกเขาเนี่ยคิดไม่ต่างจากส่วนใหญ่ครับ ที่มองว่าตู้เย็นกับดังที่ฮองเนี่ยคือผู้ชาย เพียงแต่คนกลุ่มนี้นะฮะเวลาเข้ามาพิมพ์ในเพจนี้เนี่ยก็จะโดนรุมด่า ฉะนั้นนะครับเรื่องของตู้เย็นหรือการขอตรวจเพศบุคคลที่น่าสงสัยเนี่ยตอนนี้นะครับมันก็เริ่มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งผมขอชื่นชมทาง AVC นะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยที่กล้าลุกขึ้นมาสู้นะครับเพื่อทำให้มันถูกต้องเรียบร้อย คือผมคิดว่าไทยเนี่ยไม่ได้กลัวเวียดนามหรอกครับเพราะว่าชุดใหญ่ของเราเนี่ยเคยเจอตู้เย็นมาแล้ว ชุดเด็กเนี่ยก็เคยเจอดังที่ฮองมาแล้ว แต่ว่าเวียดนามเนี่ยก็ยังไม่เคยชนะไทย เพียงแต่ว่ากับประเทศที่สูสีกับเวียดนามเนี่ยพอพวกเขามาเจอแบบนี้นะฮะก็เข้าขั้นว่าขี้โกงเลยก็ว่าได้ จริงๆนะครับมันก็ไม่เห็นจะยากใช่ไหมถ้าเกิดบริสุทธิ์ใจเนี่ยก็แค่มารับการตรวจเพศเรื่องเนี่ยมันก็จะได้จบๆนะฮะส่วนตัวผมคิดว่าคงอีกไม่นานครับเดี๋ยวทาง FIVB โดนจี้บ่อยๆเนี่ยก็น่าจะขยับแบบจริงจังเพราะเหมือนข้อมูลตามที่ผมเสนอไปแล้วนะฮะมันไม่ใช่ว่าทาง IOC เนี่ยจะยึดกฎเรื่องเอกสารนะครับมันมีเคสตัวอย่างกรณีให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเนี่ยสนับสนุนให้มีการตรวจและมีการแบนอย่างจริงจังแค่เรื่องของตู้เย็นนะครับมันต้องมีเจ้าภาพซึ่งตอนนี้นะฮะไทยเรานี่แหละกำลังเป็นเจ้าภาพนะฮะเอาไว้ยังไงก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าความเคลื่อนไหวเรื่องนี้เนี่ยมันน่าสนใจจริงๆและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปฮะแล้วพบกันสวัสดีครับบ๊ายครับ